เดี๋ยวสายแรกของเราพี่บัตรจะติดต่อไปที่สายของคุณกุ๊กไก่ครับคุณกุ๊กไก่มาพร้อมกับเรื่องที่บอกว่าคนข้างเตียงหลังจากนั้นจะเป็นเรื่องของคุณอู๋เรื่องที่บอกว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับว่าเจอผีหลังจากนั้นจะเป็นเรื่องของคุณเอกนะครับใช้ชื่อเรื่องว่าข่าวพาดหัวครับ แล้วตอนนี้เรามาติดตามฟังเรื่องแรกของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ คุณกุ๊กไก่ สายสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาพร้อมกับประสบการณ์หลอนร่วมกัน กับพี่ที่ทำงานด้วยกันครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งใจกลางเมืองเชียงใหม่ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสามปีที่ผ่านมาฮะ ใช้ชื่อเรื่องว่าคนข้างเตียงแน่นอนว่าอย่างที่บอกคุณผู้ฟังนะครับว่าถ้าอยากฟังเรื่องราวเหล่านี้ให้ได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นแนะนำให้มีสมาธิมีจินตนาการในการฟังบิ้วตัวเองนะครับโดยการปิดไฟหรือว่าเปิดไฟสลัวสลัว แล้วคุณผู้ฟังจะมีอรรถรสในการติดตามฟังเรื่องราวเหล่านี้มากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณกุ๊กไก่ได้เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นเรื่องแรกครับสวัสดีครับคุณกุ๊กไก่
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณกุ๊กไก่ตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่จังหวัดเชียงใหม่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะต้องถามก่อนว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้อากาศที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างครับ
อากาศดีมากค่ะ
อากาศดีมากเลยนะ
ค่ะ ดีที่ไม่ตายค่ะ ร้อนมากค่ะ
อากา ศนี่เล่นมุกใช่ไหมฮะอ่า
<laughs>
อ่าคือโดยรวมอากาศร้อนใช่ไหมฮะ
ร้อนมากค่ะ ถ้าฝนไม่ตกก็ร้อนนะคะ
อ๋อโอเคโอเคนะครับแล้วปกตินี่คุณกุ๊กไก่ติดตามฟังรายการผ่านช่องทางไหนเป็นหลักครับ
เอ่อ ทั้งไลฟ์สดทั้งแห้งอะค่ะ
โอ้ทั้งสดทั้งย้อนหลังเลยนะ
ใช่ค่ะ
นะครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรงโรงแรม
ใช่ค่ะ
เราเราจะไม่พูดถึงชื่อโรงแรมเลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงเชิญครับคุณกุ๊กไก่
เอ่อ คือเรื่องนี้ก็เกิดประมาณ สามปีที่แล้วอะนะคะ
ครับ
ก็เอ่อทำงานอยู่ที่โรงแรมเนี้ยค่ะตัวกุ๊กไก่เองก็ทำงานที่โรงแรมเนี้ยนะคะ
ครับ อ๋อเป็นพนักงานในโรงแรมด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ฮะฮะ
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่
อ๋อโอเคโอเคโอเค อืม
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็เอ่อ ก็วันนั้นนะคะ คือปกติตัวกุ๊กไก่เองนะคะ ต้องเอ่อปกติก็เข้าเวรเช้าบ่ายเนาะ
ครับ
แต่ว่าพอดีเอ่อตอนดึกอะค่ะ คนมันขาด
อืม
ก็เลยต้องขึ้นมาช่วยเขา
ครับ
ค่ะ แล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็มีพี่ที่ทำงานคนนึงเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาเขาเขาชื่อพี่หญิง อ่ะแทนชื่อเขาว่าพี่หญิงนะคะ
อืม ครับ
พอดีแฟนเขาอะค่ะ เป็นรับราชการทหารนะคะ
อืม
แล้วเขาเข้าเวรมา
ครับ
แล้วเขาก็เอ่อประมาณว่าดึกแล้วอะค่ะ ก็ไม่อยากกลับไปไปนอนคนเดียวอะค่ะ
ครับ
ก็เลยมาหาพี่หญิงที่โรงแรมเนี่ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็พี่หญิงก็เลยโอเค ให้ขึ้นไปนอนบนบนห้องอะค่ะ
ครับ
อ่าเสร็จแล้วมาถึงก็ประมาณสักตีหนึ่งกว่าตีสองได้อะค่ะ
อืม
ก็ขึ้นไปก็ขึ้นไปห้องที่มันว่างอะนะคะ
ครับ
ก็ขึ้นไปเสร็จขออธิบายลักษณะห้องก่อนนะคะ
ครับ
เปิดประตูห้องขึ้นไปก็จะเป็นห้องน้ำอยู่ขวามือ
อือฮึ
จะมีตู้เสื้อผ้า built-in อยู่ซ้ายมือ
ครับ
ตรงเข้าไปก็จะเป็นกระจก กระจกเครื่องแป้งอะค่ะตรงเครื่องแป้ง
อืม อืม
แล้วก็จะมีทีวีวางอยู่
ครับ
แล้วก็ตรงข้ามก็มีเตียง
ครับ
ถัดเลยจากเตียงไปก็จะเป็นชุดชุดโซฟาค่ะแต่เป็นไม้นะคะไม่ไม่ใช่เป็นเป็นเบาะ
อือฮึๆ อา
โอเคก็ก็โอเคพี่เขาก็นอนให้แฟนเขาอาบน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
ๆครับ
พี่เขาก็อยู่เป็นเพื่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
อ่าแล้วพี่เขาก็ลงมาเนาะ ลงลงมาทำงานเสร็จ อ่า แล้วก็คืออันนี้ที่พี่ผู้ชายอะค่ะเขาเป็นคนเจอแล้วเขาลงมาเล่าให้ฟัง
ครับ
ว่าหลังจากที่พี่พี่หญิงอะค่ะ ลงมาจากจากบนห้องลงมาทำงานที่นี่เนาะได้ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
เขาก็นอน นอนเขานอนหันหลังอะค่ะเขานอนฝั่งขวาของเตียงอะนะคะที่ติดกับชุดรับแขกอะค่ะ
ครับ ครับๆ
ค่ะแล้วก็เขาก็นอนนอนหันหลังให้กับประตูอะค่ะ
อือฮึ
แล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็ มีความรู้สึกว่ามีคนมานอนข้างหลังเขา
อืม
ในใจเขาก็นึกว่าโอเคแฟนแฟนคงเสร็จงานแล้วขึ้นมานอนด้วยขึ้นมานอนเป็นเพื่อน
อืม อืม ครับๆอืม
อ่าเขาก็หันกลับมาเขาก็หันกลับมากอดนะคะ
ครับ
กอดเสร็จเขาก็ มันไม่ใช่แฟนเราอะเพราะว่าเขาบอกเขาเขาบอกว่าผู้หญิงอะค่ะ
อา
ตัวจะแบบ เย็นเย็นแข็งแข็งอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ไซส์ไม่ไม่ใช่แฟนเขาแฟนเขาค่อนข้างอวบๆหน่อยเนาะ
อืม
เขาก็เอ๊ะมันไม่ใช่เขาก็ค่อยๆลืมตามองขึ้นมาว่า ใครมานอนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ลืมตามาเขาเห็นเป็นผู้หญิงอะค่ะ
อืม
นอนหันหน้ามาทางเขาอะค่ะ
ครับ
นอนลืมตามองเขาอยู่
อืม
เขาก็แบบคิดในใจเฮ้ยเข้าห้องผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้คิดว่าเป็นผีเป็นอะไรเงี้ยนะคะ
อืมๆ
เขาก็คิด เอ๊ะเขาก็คิดว่า ตอนตอนแฟนเขาออกไปอะค่ะเขาล็อกโซ่ล็อกกุญแจข้างใน
อืม
มันจะเป็นโซ่โซ่กรล็อกอะนะคะ
ครับ
เขาก็เริ่มแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แฟนเราแล้วไงค่ะ
อืมๆ
เขาก็ลุกขึ้นนั่งบนเตียง
ครับ
พอเขาลุกปุ๊บผู้หญิงคนนั้นก็ลุกตามอะค่ะ
อืม
ลุกตามแล้วก็เหมือนลักษณะที่ว่านั่งหันหลังให้เขาห้อยขาลงไปข้างเตียงอะค่ะ
ครับ
เขาก็เริ่มแบบ ลุกขึ้นมาแล้วเขาก็ลุกขึ้นจากเตียงแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ลุกตามเขาลุกขึ้นยืนนะคะ
อา อา อุ๊ย ครับ
แล้วก็อ้อมเตียงมา
ๆอา
แล้วพี่ผู้ชายอะค่ะเขากระโดดข้ามเตียงไปอีกฝั่งนึงอะค่ะฝั่งที่ผู้หญิงคนนั้นเคยอยู่อะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เดินไปนั่งตรงชุดโซฟานะคะ
ๆโอ้โฮ อืม
แล้วก็นั่งก้มหน้า
อา
ก้มหน้าแล้วก็คือเขาก็แบบนั่งเฉยๆอะค่ะแต่ว่าคือ เออเขาใส่ชุดธรรมดาค่ะเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็นั่งก้มหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วพี่ผู้ชายเขาก็ยืนมองตรงหน้าตู้เสื้อผ้าค่ะ
เออ ๆ
แล้วเขาก็แบบ เฮ้ยจะเอายังไงดีแล้วผู้หญิงคนนั้นก็นั่งก็ไม่ยอมไปไหนอะค่ะ
โอ้โฮ
แล้วเขาก็เลยแบบ ตั้งสติ
อา
หยิบชุดเครื่องแบบที่เขาใส่มาค่ะแล้วเขาถอดแขวนก่อนจะนอนนะคะ
ครับ ครับ
เขาก็หยิบหยิบเครื่องแบบเสร็จแล้วเขาก็ค่อยๆเดินถอยหลังถอยหลังออกไปที่ประตู
อา อา
แล้วเขาก็ค่อยๆแบบ พยายามจะเปิดประตูอะค่ะแต่ว่าห้องมันติดโซ่อะค่ะ
ครับ อืม ๆ ๆ
เขาก็พยายามจะเปิดโซ่จะ เปิดล็อกอะค่ะมันก็เปิดไม่ได้เพราะว่าเขาเขาตกใจมากเขาลนนะคะ
อืม ครับ
มันก็กุกกักกุกกักเงี้ยค่ะจนเขาแบบ ตัดสินใจเปิดครัวออกไปแล้วเขาก็วิ่งลงไปหาพี่พี่หญิงนะคะที่อยู่ข้างล่างนะคะ
อืม อืมๆ ครับ
แล้วก็คือ ก็เลยยกขยงกันขึ้นไป ห้องก็เปิดอาซ่าก็เปิดเข้าไปก็ไม่มีอะไร
ครับ
ก็เลยมานั่งคิดกันว่า มันคืออะไร
อืม
แต่ว่าคือห้องเนี้ยค่ะมันมีกิตติศัพท์เยอะมาก
ครับ
เอ่อในเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะคะ
เออ
เออเคยมีอ่าอันนี้พี่เขาพอพอเกิดเรื่องแบบนี้
ครับ
พี่ผู้ชายเขากลับไปเลยนะคะ
อืม ๆ
แล้วตกอีกวันหนึ่งมา พี่สองคนเนี่ยค่ะเขาก็เลิกกันเลย
เฮ้ย ทำไมอะครับ?
พี่ผู้ชายเขาว่าเหมือนพี่หญิงอะค่ะหลอกเขาให้มานอนห้องนี้มาให้เขาโดนผีหลอก
เฮ้ย มันไม่เกี่ยวเปล่า
ใช่มันก็ตลกมากเลยแล้วก็แบบ
เออ
แล้วก็เลยเฮ้ยอะไรอะเขาแบบแล้วคือโทรไปเขาก็ไม่รับอะค่ะ
อา อาๆ
พี่ผู้ชายค่ะ
ครับ
เขาเล่าให้ฟังเสร็จแล้วเขาก็เออตกอีกวันหนึ่งโทรไปเขาก็ไม่รับไม่รับไม่รับ เอ่อพออีกสักสามวันโทรกลับไปเขารับโทรศัพท์ค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นไข้
โอ้มัน อืม ๆอืม ครับ อา
เขาเป็นไข้เขาแบบว่า คือเขาจำได้ค่ะว่าตอนลืมตามาเห็นผู้หญิงอะเขามองหน้าเขาอยู่อะค่ะ
อืม ครับ
คือเขาก็บอกว่าเขาตกใจมากเขาก็บอกว่าโอเคงั้นก็ เลิกกันไปเลยดีกว่าเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย <chuckles> มันเป็นเหตุผลที่แบบว่าฟังไม่ขึ้นน่ะ <chuckles> เออๆ
ใช่ คือเขาคงโมโห
อา
อะไรด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ๆ
ค่ะแต่ว่าคือห้องเนี้ยค่ะก็มันมีเรื่องเล่ามาตลอดนะคะว่า
อืม
เอออย่างช่างมาเรโนเวทห้อง มาทำห้องมาทำความสะอาดเขาเคลียร์ห้องเสร็จ
ครับ
ช่างกำลังจะดึงประตูปิดให้
อืม
ไม่ต้องค่ะมีไฮดรอลิกปิดให้ค่ะ
หมายถึงว่ามันปิดเข้ามาเองเหรอ?
ห้องปิด ปิดปึ้งต่อหน้าช่างอะค่ะประมาณสามคน
เฮ้ย ลมก็ไม่มี
ก็คือมันเป็นคือห้องนี้มันไม่มีระเบียงมันเป็นกระจกบานเลื่อนอะค่ะ
เฮ้ย <chuckles>
ก็คือ กระจกก็ปิดอะค่ะ
เออๆ ๆ ครับ
ก็คือก็โกยแนบกันนะคะ
ครับ
ค่ะก็ก็เรื่องก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ
เออ เดี๋ยวนะครับ ผมต้องถามก่อนว่าในฐานะพนักงานที่ทำงานในโรงแรมนี้ ก็ต้องพอทราบสิครับว่าประวัติความเป็นมาของห้องนี้เนี่ยมัน
ค่ะ
มันเป็นมายังไง
คือในห้องนี้มันไม่มีมันไม่มีประวัติอะไรนะคะแต่ว่า
อ่า อ้าว อ่า
โรงแรมตรงนี้ค่ะ ถ้าบอกไปคนคนเก่าๆอะค่ะคนที่บอกว่าอยู่เชียงใหม่มานานๆเขาจะรู้จัก
ครับ อ่า ปุ๊บ
มันเป็นโรงแรมเก่าที่
อืม
ร้างมาแล้วก็เจ้าของใหม่เจ้าของคนปัจจุบันเนี่ยค่ะซื้อมาเรโนเวท
อ่า อ๋อเป็นโรงแรมที่เคยร้างมาแล้ว
ใช่แล้วค่ะโรงแรมแล้วก็ตึกตึกที่เขาเจอนะคะก็คือมีอายุประมาณสี่ห้าสิบปีอะค่ะ
อ่า โอ้โหเดี๋ยวนะปัจจุบันนี้ผมถามก่อนว่าโรงแรมนี้เนี่ยถ้าเป็นระดับดาวนี่สักประมาณสักกี่ดาวฮะ
ก็ประมาณสักสามดาวอะค่ะ
ประมาณสักสามดาวเป็นโรงแรมที่อยู่ใจกลางเชียงใหม่เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเหอคือไม่มีไม่รู้ประวัติความเป็นมายังไงแต่ที่รู้มาคือมันร้างมาก่อนแล้วเจ้าของเนี่ยก็มาซื้อเพื่อเอามารีโนเวทสร้างเป็นโรงแรมให้คนเข้าไปพักใหม่
เออ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วห้องที่มีปัญหาก็จะคือห้องนี้ห้องเดียวเลย
อ่าใช่ค่ะเอ่อที่มีปัญหาก็จะเป็นตึกเนี้ยค่ะตึกที่ว่าเนี่ยค่ะตึกที่มันเป็นตึกเก่าที่ติดมากับที่ดินนะคะ
เหรอ เหรอ โอ้โห
บางทีเขาก็เจอกันห้องอื่นอย่างเช่นแบบ เออบางทีแขกเขาก็
อ๋อ
มันจะเป็นแคนทีนห้องแม่บ้านใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นห้องพักอยู่ข้างๆบางทีกลางวันนะคะแม่บ้านได้ยินเสียงคนเคาะมาจากในห้องที่ติดกับห้องแม่บ้านนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ได้ยินเสียงเคาะค่ะเคาะแบบเคาะผนังอะค่ะแต่ว่ามันไม่มีใครอยู่ค่ะก็โทรมาถามว่าใครอยู่ในห้องหรือเปล่ามีแขกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อืมอืม
เราก็บอกไม่มีแขกนะอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ก็จะโดนกระหน่ำกันอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมถามก่อนว่าทุกวันนี้ฮะแขกที่เข้ามาพักนี่ส่วนมากจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ
ต่างชาติค่ะ
อ๋อส่วนมากจะเป็นต่างชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านะฮะแล้วต่างชาติมีมีเจอบ้างไหมครับ
มีค่ะมีเจอบ้างค่ะ
หู
ก็มาเล่าให้ฟังแต่ว่าคือเหมือนเขาไม่ค่อยกลัวหรือว่าจะไปเจอคนที่เขาไม่ค่อยกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า อ่า
เขาก็มาเล่าแบบขำๆอะค่ะแต่เราไม่ขำด้วยไงคะ
อ่า อ่า เออใช่อะดิเราต้องทำงานอยู่ที่นั่นเดี๋ยวนะหมายถึงว่าโทษนะฮะตัวของคุณกุ๊กไก่นี่ทำในตำแหน่งอะไรอยู่ในโรงแรมนี้ฮะพอจะบอกได้ไหม
เอ่อเอ่อได้ค่ะเป็นพนักงานต้อนรับค่ะ
พนักงานต่ออ๋อโอเคจะอยู่แค่ฟรอนต์ข้างล่าง
อ่าใช่ค่ะ
จะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนไม่เหมือนกับ bellboy ที่คอยยกกระเป๋าขึ้นไปส่งที่ห้อง
อ่าใช่ค่ะแต่ว่าบางห้อง
โอ้
bellboy ก็ไม่กล้าขึ้นเองนะคะก็ต้องให้
หุย
reception ไปเป็นเพื่อนนะคะ
จริงมาก
จริงค่ะ
เฮ้ยมันตลกนะบางทีแบบแขกจะไม่งงเหรอเฮ้ย bellboy ไม่ไม่ขึ้นไปเองให้ reception ไปเป็นเพื่อนด้วย เฮ้ย
ก็บางทีเหมือนเหมือนเหมือนเกี่ยงกันนะคะพี่ไปสิผมผมไม่ไปอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่า
คือถามว่าเคยเจอกันไหมไม่เคยเจอค่ะแต่ว่ามันมีเรื่องเล่ามามาหลายเรื่องหลายหลาย
อ่า
นานมากแล้วอะค่ะ
ครับครับ โอ้โห แล้วส่วนมากตัวของคุณกุ๊กไก่นี่เข้ากลางวันหรือว่ากลางคืน
เอ่อทั้งเอ่อส่วนมาก
ครับ
เวรประจำคือจะเป็นเอ่อเช้ากับ เย็นค่ะ
อืม
ส่วนดึกนี่ก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งค่ะ
โอ้โหตอนดึกนี้เดาว่าคงจะ พอสมควรนะ
เอ่อถ้าถ้าตึกถ้าตึกที่พูดถึงเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็อย่างน้อยจะขึ้นไปส่งแขกก็ต้องมีสองอะค่ะ
โอ้โห โอเคตอนไปกับแขกมันยังพอมีเพื่อนเดินแต่พอขาลงมา
ใช่ค่ะแต่ตอนกลับนี่สิคะ
เอ อคือลงมาคนเดียวไม่ไหวนะ
ใช่ค่ะแล้วก็
โหน่ากลัว
คือมันบรรยากาศมันเป็นตึกเก่าอะค่ะตึกเก่าๆแล้วเขาเอามาเรโนเวทลิฟต์ก็ยังเป็นลิฟต์ตัวเก่าอะค่ะ
โรงแรมอะไรวะเนี่ย คือต้องบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์เนี้ยคือแต่ผมไม่ได้ค้างวันจันทร์เนี้ยผมมีธุระไปเชียงใหม่แป๊บหนึ่งนะครับไป
ค่ะ
ไปวันจันทร์แล้วก็ กลับวันนั้นเลยผมผมคงไม่ได้ค้างแค่แบบเฮ้ยโรงแรมเชียงใหม่ผมก็ไปพักเยอะนะ
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
สนใจไหมคะสนใจสักคืนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับผมผมผมต้องรีบกลับมาเพราะว่ามันตรงกับวันเกิดผมพอดี
อ๋อน่าจะฉลองวันเกิดที่นี่สักคืนนะคะ
<laughs> เออ ไม่เป็นไรครับผมขอบพระคุณมากเลย <laughs> นะฮะคุณผู้ฟังไม่ต้อง หลังไมค์มาถามชื่อโรงแรมนะเพราะว่าโรงแรมนี้เขาเปิดทำการอยู่ อ่าตัวของคุณกุ๊กไก่ก็เป็นพนักงานอยู่ในโรงแรมนี้ด้วยนะฮะบอกไว้ก่อนแต่ส่วนมากจะเป็นต่างชาติเข้าไปพักคนไทยเราก็จะไปพักโรงแรมที่คนไทยเราจะคุ้นหูอยู่แล้ว เราพอจะรู้อยู่ว่าจะไปพักที่ไหนอะไรยังไงนะแต่โรงแรมนี้เนี่ยคนเก่าคนแก่ที่จังหวัดเชียงใหม่เขาจะรู้ดี ว่าเป็นโรงแรมอะไรนะแล้วตอนนี้เนี่ยตัวคุณกุ๊กไก่นี่ทำงานอยู่ป่ะฮะ
ก็ทำงานอยู่อะค่ะ
อ๋อโอเค
นั่งมองห้องอยู่อะค่ะนั่งมองห้องที่ว่านั้นอยู่อะค่ะ
หมายถึงว่าเราอยู่ที่ฟอนต์แล้วมองเห็นห้องนั้นเลยใช่ไหม
ไม่เห็นค่ะนี่คือนั่งลงลงมาหลบคุยในรถอะค่ะ
อ๋อโอเคแล้วแล้ว
แต่เคยเห็นก็เห็นห้องอยู่
แล้วตอนนี้ห้องนั้นอะมีคนพักป่ะ
ก็ส่วนมากจะอยู่กันได้ไม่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 กี่ไม่นานนะคะ อย่างมากก็สองคืนอะไรเงี้ยค่ะแขกก็ไปกันแล้ว
อ่าอ่า อ๋อไม่ไม่ณตอนนี้มีมีแขกพักอยู่ไหมฮะ
มีค่ะมี
มีอยู่เหรอ
มีอยู่ค่ะ
เป็นต่างชาติเหรอ
เป็นต่างชาติค่ะ
<laughs> ถ้าสมมุติว่าอยู่ๆเนี่ยเขาลงมาเฮ้ยเป็น ทำไงฮะ
ก็ก็เป็นที่รู้กันค่ะก็เปลี่ยนห้องให้แขกค่ะ
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
แต่คือห้องนี้มันเขาเรียกว่ายังไงอะคะต้องเป็นคนที่มีดวงสมพงษ์กับเขาอะค่ะถึงจะเจอ
เออ อื
ไม่ใช่ว่าเจอทุกคนนะคะ
ม เหรอฮะและ
แต่ส่วนมากอะค่ะที่ที่เขาจะออกมาหาก็เขาจะออกมาหาจากผู้ชาย
อ๋อเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม เขาจะมาให้เห็นโอ้แต่เขามาแบบน่ากลัวนะคือมานอนด้วยแล้วก็มานั่งก้มหน้าไม่พูดไม่จาไม่อะไรเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็
โอ้
ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรอะค่ะ
ครับครับ
แต่ก็คิดว่าเท่าที่คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่
นะ อืม
เพราะว่าโรงแรมนี้ก่อนที่จะมาเป็นโรงแรมใหม่เนี่ยค่ะมันก็มีประวัติมาพอสมควรนะคะ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าถามคนเฒ่าคนแก่แถวแถวเนี้ยค่ะเขาจะรู้จักกันหมดแต่เขาไม่ได้ใช้ชื่อเดิมนะคะ
อ่า อ่าอ่าเปลี่ยน
เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
เออแล้วทางโรงแรมเขามีการทำบุญ นิมนต์พระมาสวดอะไรบ้างไหมฮะ
โหคุณแจ้คะทำทุกปีค่ะ
ทุกปีเลยเหรอ
ยิ่งใกล้ๆจะทำบุญนะคะยิ่ง พรามไทม์มากเลยค่ะ
โอ้ยใช้คำว่า prime time
ใช่ค่ะเขาจะออกมาแบบ
<laughs> แสดงว่า โอ้
เหมือนว่าดีอกดีใจเลยอะค่ะจะถี่หน่อยค่ะช่วงนั้นแม้แต่พนักงานรุ่นเก่าๆก็เจอกันบ่อยนะคะ
อ่า เออเออเออ นะฮะอ่าอย่างที่คุณกุ๊กไก่บอกคุณผู้ฟังฮะเรื่องพวกนี้มัน มันแล้วแต่ดวงมันแล้วแต่จังหวะ ไม่ใช่ว่าใครไปพักแล้วจะเจอทุกคน เออแต่แต่ถ้าเลี่ยงได้เนี่ยก็เลี่ยง
ใช่ค่ะ
<laughs> นะฮะ
ค่ะแล้วก็ก็ที่ตัดสินใจโทรมาเล่าเนี่ยค่ะ
เออ ฮะฮะ
ก็คือความจริงอะค่ะเรื่องเนี้ยคือเก็บมาไว้ตั้งนานแล้วค่ะก็เลยแบบเอ๊ะก็ฟังพี่แจ็คบ่อยๆเนาะ
อืม ครับ
ก็อยากเอออยากจะมีส่วนร่วมบ้างแล้วก็ที่ตัดสินใจโทรมาเล่าก็คือพรุ่งนี้จะทำงานเป็นวันสุดท้ายแล้ว
อุ้ย อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
อ๋อโอ้มีหน้าถึงกล้าเล่า <laughs> ผมก็ว่าเฮ้ยจะถามอยู่ว่าเฮ้ยแล้วโทรมาเล่าอย่างเงี้ยแล้วต้องทำงานที่นี่ไม่กลัวอ๋อทำงานวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้จะออกแล้ว
<laughs> ไม่งั้นก็คงอยู่ไม่ได้อะค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณกุ๊กไก่นี่สุดยอดสุดยอดฮะ
ก็เลย ค่ะ
ผมยกนิ้วให้ว่าสุดยอด <laughs> เออเอาเอากับเขาสินะฮะได้ฮะคุณกุ๊กไก่ยังไงขอบพระคุณมากๆที่มาเริ่มต้นสร้างสีสันให้กับ The Ghost Radio ของเราเป็นเรื่องแรกในค่ำคืนวันนี้ นะฮะตกลงอากาศที่เชียงใหม่อากาศดีใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ ดีค่ะดีที่ไม่ตายค่ะ
อ่า <laughs> ครับผม ได้ฮะคุณกุ๊กไก่ขอบคุณมากนะ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ